วันนี้เราจะไป survey ไปสยามนะ เรามีงานเกี่ยวกับ Pet Talk เนาะแต่ว่าไม่ได้ไปมานาน เห็นเขาบอกว่าตรงนั้นเน่ะเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ก็มาแล้วเย่เย่นอกเขากรุงมากเลยอ่ะ
นี่อะไรข้าวเหนียวอะไรเงี้ยมันเหมือนทำเป็นอัดแท่งมาเลย
คัดล็อกใช่ป่าวะ
เออ เจ๊งไปแล้ว
อารมณ์เหมือนแก่มาก
มันเขียนว่าเป็นจุฬาซอย5
เมื่อกี้หลงทุกคน จะถึงแล้วจะถึงแล้วเย้ โอ้โหไม่มีสวัสดีครับ ธรรมดาคิวเทกินอะไรอ่ะ
ตัวแบ็คโฮเลยค่ะ
อันนี้ครับแล้วเห็นมีบะหมี่อันนึงอ่ะ
เป็นตัวนี้ค่ะคาโบนาร่าไก่สันขวาน
อันนี้เอาอันนี้กับอันนี้ครับ
เป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัว Slurpee อัญชันเลมอนน้ำผึ้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ มาแล้วมาแล้วประโยคอร่อยสุดอร่อยสุด ถ้าอร่อยเนี่ยเดี๋ยวไปฝากซื้อไปฝากลูกสาวนะคนเยอะอยู่นะคนเยอะอยู่เตอปี้
หมายคือมาดูที่นะไม่ใช่มาที่นะ
ก็ซอยตะกี้แหละซอย5
นั่นนะเขาบอกว่าลานสวนหลวงสแควร์จุฬาซอย5
ลูกค้าหมายเลข32รับอาหารได้เลยค่ะ
ให้ถ่ายให้
ไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ
เออ
บอกว่าไงดีวะ เหมือนกินช็อกโกแลตอ่ะเป็นช็อกโกแลตเลยอ่ะ
เอาถ่ายตรงกลาง
ลำมยอน เฮ้ยประหลาดว่ะ
เมื่อกี้น้องกินไก่แค่ชิ้นเดียว
เปิดโลกคุณเราอายุเยอะแล้ว
ก็เดียวแหละอ๋อไม่ ได้ใช้ไลน์เลย
ก็มาไกลมันต้องกินอะไรประหลาดๆคุณเอ้ยอร่อยนี่ลองดู วันนี้เรามาอะไรนะตลาดเลยนะ คุณมากระจายนะครับชื่อได้ มาถึงสยามสแควร์เนาะ มากระจายนะครับต้องมานะมากระจายเอาเงินมาใช้เอาเงินมาใช้
คาโบนาร่าไม่ใช่สไตล์ยกอยู่แล้วอะ
ไก่ผมอร่อยที่สุดในโลก ไม่ได้ไก่ผมไก่เขา
ไม่ห่วงลูกแล้วเหรอ
ลูกดูแลตัวเองได้
เพราะคุณหล่อ
รู้ไก่ดำให้ลูกอัน
แล้วมันต่างกันยังไง อันเนี้ยมันไม่ใช่กิมจิ
อ่ะเลย
เป็นหัวไชเท้าดอง
ไปแล้ว
ทิ้งขยะไปเลย
ให้ได้ให้ได้ เอาหัวไชเท้าดองเนาะตอนแรกนึกว่ากิมจิ รสชาตินี่ โอเค เยี่ยม อร่อยซื้อไปฝากลูกอันหนึ่ง make sure ทีว่าซอย5อยู่ไหนเนาะกระจายนะครับมากระจาย
อย่ามาเก็ต
เพลงติดลิขสิทธิ์แน่ๆคลิปนี้ไม่ต้องทำตังค์ คลิปนี้ไม่มีทำตังค์เพลงติดลิขสิทธิ์เต็มๆ ตัวออกเดินทางซอย5
นะตอนนี้
ขอบคุณนะครับ ไปแล้วเสร็จพิธีตามงานเราเอง ได้ไปแล้วฝากน้องลูกสาว
เนื้อแหละ
เดี๋ยวถึงบ้านแล้วว่ากันใหม่ ปิ้ว
Space Zoo คืออะไรอ่ะ
นี่เขาแบบไก่อวกาศ เฮ้ย ให้กิน Space Zoo ไม่กินสแน็คเกอร์ กัดดูกัดเล็กๆอันเล็กๆเนี่ยกัดเนี่ยเห็นปะ
หัวเล็กแตะแตะ
อันนี้แต่ อ้า